สวัสดีเช้าวันหยุดจ้า เช้าวันหยุดก็จะอยู่ที่อ่างปลานะคะ อ่างปลาอ่างที่หนึ่งค่ะทุกคน ให้อาหารปลาก่อนนะจ๊ะ กินจ้ะลูก ปลาหางนกยูงค่ะ <laughs> ตกใจไหมลูก ไม่ตกใจนะคะ คือจะเล่นกับน้องบ่อยมาก
ให้ชีวิตสนุกมีสีสัน
มาอ่างที่สองกันค่ะทุกคน
เปิดให้เราได้เดินทาง และสร้างจุดมุ่งหมาย
มาอ่างที่สอง มาบ่อที่สองกัน
พร้อมสัมผัสได้ถึง
หิวไหมลูก
ความใส่ใจเคียงข้างกัน
<laughs> ปลากัดสีทองมาแล้วหนึ่งตัว
ศูนย์บริการโตโยต้า
สองตัว
ด้วยความตั้งใจในทุกการดูแล ประทับใจในทุกรายละเอียด ที่ให้ทุกบริการ
ความสุขของวันหยุดนะคะ
คือคุณภาพ
ก็จะให้อาหารปลาค่ะ จ๊ะเอ๋
ได้ความรู้สึกใหม่
<laughs> เขาแอบค่ะทุกคน
ทุกครั้ง
ปลากัดสีทองเขาก็จะแอบ
รู้สึกดีในทุกครั้งที่มา ให้ดีๆที่ศูนย์บริการโตโยต้า
จ๊ะเอ๋
โตโยต้าชุมพรสาขาหลังสวน โทรศัพท์ 077541888 โตโยต้าชุมพรสาขาละแมโทรศัพท์ 077559270
มาดูอีกอ่างหนึ่งค่ะทุกคน สองอ่าง จ๊ะเอ๋ ให้อาหารปลากันค่ะ รู้สึกว่า เรียกว่าอะไรนะ คือเขาจะขึ้นเยอะเร็วมาก จ๊ะเอ๋ บัวบานสายยังไม่บานนะคะ จ๊ะเอ๋ เขาจะแอบนะคะ ดูอ่างนี้สิคะ มันจะมีใบไม้นะคะ ร่วงลง ก็เลยเอานี่ครอบไว้ ใบมะม่วงนะคะ เพราะว่าเอาอ่างปลาไว้ใต้ต้นมะม่วง อย่างนี้เราก็จะเด็ดออกเนาะ ก็จะเก็บออกค่ะ รู้สึกว่าอ่างนี้ใบบัวเยอะเกินนะ จ๊ะเอ๋ ไม่ให้อาหารปลา ความสุขเล็กๆของวันหยุดค่ะ ให้อาหารปลา วันนี้ก็น่าจะอยู่กับปลาทั้งวัน ไม่ได้ไปไหนนะคะ สุขสันต์วันหยุดค่ะ ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุข เฮงๆ ปังๆ นะคะ ให้อาหารปลาวนไปจ้า อ่างนี้มีสีฟ้าเยอะเลย สีฟ้าส้มสวยๆ ความสุขเล็กๆ